พอแล้วหยุดพูดได้แล้ว
เงียบค่ะ
คุณจะผลักเขาคุณจะตะโกน แต่เขาใช้มืออุดปากคุณไว้แถมยังตบหน้าคุณจากนั้นก็ฉีกเสื้อผ้าคุณ สุดท้ายก็ข่มขืนคุณใช่แบบนี้ไหม
ใช่
ฝ่ายโจทก์และจำเลยสรุปสำนวนคดี
มีคนคิดว่าผู้ตายเป็นมาเฟียทำแต่เรื่องชั่วร้ายสมควรตายแต่การพิจารณาควรยึดหลักการและความจริงของรูปคดีไม่ใช่ยึดที่นิสัยและการกระทำยิงหนึ่งถึงสองนัดเราเข้าใจว่าโดนอารมณ์ชักจูงพลั้งมือฆ่า หรือกลัวว่าผู้ตายจะมีการโจมตีจนฆ่าคนป้องกันตัวแต่ว่ายิงติดกันหกนัดหกนัดนะครับ หกนัดเป็นความรุนแรงที่เกินกว่าการป้องกันตัวไปแล้วบวกกับตอนเกิดคดีผู้ตายเมาเหล้านอนหลับไม่รู้เรื่อง จำเลยไม่ได้ถูกผู้ตายข่มเหง ถึงขั้นต้องยิงใส่คนที่ป้องกันตัวไม่ได้ถึงหกนัดติด เห็นชัดว่าจงใจจะฆ่าเขาให้ตาย ผมจึงขอให้คณะลูกขุนตัดสินโทษจำเลย ในคดีฆาตกรรม
ผู้ตายจางหลงคุณชื่อเสียงเฉาโฉประวัติโชคโชนมีแนวโน้มกระทำความรุนแรงแถมยังพกอาวุธที่ฆ่าคนได้ติดตัวเป็นประจำเป็นไปได้ว่าป่วยเป็นโรคอารมณ์สองขั้วเป็นบุคคลที่อันตรายมากเขาเหมือนระเบิดเวลาระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนลูกความของฉันเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆที่อ่อนแอต่อให้โดนลวนลามหลายครั้งก็ไม่กล้าเอาเรื่อง ขัดขืนเมื่อไหร่สิ่งที่ได้มาคือการข่มขู่เอาชีวิต ก่อนเกิดเหตุหนึ่งเดือนลูกความของฉันถูกผู้ตายข่มขืนเมื่อครู่ทุกคนก็เห็นแล้วตอนที่เราเอ่ยถึงเหตุการณ์นั้นอีกครั้ง ลูกความของฉันรู้สึกหวาดกลัวไร้ที่พึ่งพาผู้ตายตายไปแล้วก็จริงถ้าคุณไม่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเธออีกแล้วแต่เมื่อเราย้อนกลับมาพูดเรื่องนี้อีกครั้งพวกเรายังเห็นเธอเศร้าโศกเสียใจชัดเจนมากว่าผู้ตายทำร้ายร่างกายจิตใจจำเลยมากขนาดไหนลูกความของฉันคือผู้เสียหายของคดีนี้ส่วนผู้ตายคือผู้ที่ทำร้ายคน ยังมีอีกข้อหนึ่งที่มั่นใจได้ในตอนเกิดเหตุความโกรธความกลัวของจำเลยน่าจะเพิ่มทวีคูณเป็นสิบเท่ากว่าตอนที่บอกเล่าในศาลคณะลูกขุนคะลูกความของฉันอยู่ในอารมณ์นั้น เปิดประตูเข้าไป เห็นคนที่ข่มขู่เอาชีวิตเธอนอนอยู่บนเตียงเธอกลัวกลัวที่จะถูกข่มขืนอีกครั้งอารมณ์เข้าสู่ขั้นวิตกหวาดกลัวกังวลเธอเห็นปืนบนพื้นจึงหยิบขึ้นมาโดยอัตโนมัติยิงใส่ผู้ตายหกนัดมันคือการป้องกันตัวเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เจตนาฆ่าคน ฉันจึงขอให้คณะลูกขุนตัดสินข้อหาฆาตกรรมไม่มีมูลค่ะ
เชิญคณะลูกขุนไปปรึกษากันหลังศาล
ศาลสูง เขตปกครองพิเศษฮ่องกง สาธารณรัฐประชาชนจีน
คณะลูกขุนปรึกษากันหลังศาลแล้วมีมติว่ายังไง
ครับ คณะลูกขุนเจ็ดต่อสองเป็นเอกฉันท์ตัดสินจำเลยข้อหาฆาตกรรมเป็นความจริง
เนื่องจากจำเลยเลี้ยวปี้จือทำผิดข้อหาฆาตกรรมศาลขอตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
ดูแลตัวเองด้วยนะ
ทนายจง ขอบคุณนะครับ
ฉันก็ทำตามหน้าที่ฉันตั้งหากควรขอโทษคุณฉันช่วยอาจือไม่ได้
คุณทำให้ทุกคน เข้าใจความเจ็บปวด ของอาจือ รู้ว่าอาจือเป็นคนดี ขอบคุณมากครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
คุณตำรวจคะรู้สึกยังไงกับการตัดสินคดีวันนี้คะ
แกคนดีไม่ยอมจับคนชั่วแกเลยจับคนดีติดคุก
ไอ้พวกร้อยถ้อยเศษเดชพูดอะไรนะแมวนะอย่าสนใจเลย
สารวัตรคะคุณรู้สึก